กล่าวเปิดนะครับน้องเราก็คือโอวาทครับก่อนที่ท่านนายกก็จะมีภารกิจก็จะขอเรียนเชิญทางท่านนายกนะครับด้านหน้าเพื่อที่ว่าจะถ่ายภาพร่วมกันแล้วก็ขอเรียนเชิญทางทีมวิทยากรนะครับด้านหน้านะครับเนาะส่วนผู้เข้าร่วมอบรมทุกท่านนั่งประจำที่อยู่นะครับเนาะเดี๋ยวเราจะได้ถ่ายจากทางด้านหลังเข้ามานะครับเนาะยิ้มสวยๆนะครับใครใส่แมสก่อน นำเรียนทุกท่านไป อาจจะอีทแถมรอบหนึ่งตอนเราไปกินข้าวตอน เราจะไปกินกันตั้งลุ่ม และสุมาอภัย ขอปิ๊กขึ้นมาตอนข้าวตอนแถมกรรม บนนี้แถมสักห้อยหนึ่งนะครับเนาะเป็นช่วงเวลาช่วงบ่ายอีกสักเล็กน้อยอบรมในวันนี้นะครับเนาะได้กรอกแบบสอบถามประเมินความพึงพอใจนะครับเนาะแล้วก็ส่งให้เจ้าหน้าที่นะครับเนาะเจ้าหน้าที่ของของของทางริมปิงเนี่ยนะครับเนาะเพราะว่าเขาก็จะได้เก็บรวบรวมเป็นข้อมูลนะครับเนาะเพื่อที่ว่าจะประเมินแล้วก็ค่าเดินทางให้กับทุกท่านที่วันนี้ทาง เขาได้เก็บเอกสารของทุกท่านไปนะครับเนาะวันนี้ก็จะมีค่าพนักเมื่อทุกท่านอยู่ท่านละหนึ่งร้อยบาทอันนี้ก็ขออนุญาตอาจจะเป็นช่วง
ก็ขอขอบคุณทุกท่าน
ช่วงเวลาก่อนที่เขาจะเลิกกันนะครับ
ที่ให้ความร่วมมือ อย่างเช่นเคยมาอีเลยนะเจ้าเนาะและขอขอบคุณวิทยากรนะเจ้าเพื่อประกาศให้เกียรติวิทยากรขอเสียงตบมือกำเจ้า เจ้าขอบคุณเจ้าถึงสองนาทีแล้วยังเจ้า
เราก็อยากจะมีให้มีกิจกรรมตรงนี้ด้วยเราเตรียมมาแต่วันนี้ไม่เป็นไรเนาะก็คือสถานที่เราเอาตามสถานการณ์ณวันนี้แล้วกันอาจจะมีเล็กๆน้อยๆค่ะเพราะว่าก่อนเข้าบทเรียนเนี่ยมันจะมีอยู่แล้วว่าเดี๋ยวกลัวจะเครียดเกินไปอะค่ะ พร้อมหรือยังคะหรือว่ายังไงคะ ตอนนี้เราจะไม่พักเบรกใช่ไหมจะให้เริ่มไปเลยใช่ไหมคะ อ่าเริ่มก่อนเลยนะคะ ค่ะมือสองครั้ง เดี๋ยวจะ สอนให้ดูหนึ่งครั้งก่อนนะคะแล้วก็ครั้งที่สองก็คือค่อยตบตามนะคะหรือว่าจะตบตามไปด้วยก็ได้นะคะ โอเค ตอนนี้เริ่มใหม่เริ่มใหม่ ค่ะสมัคร อาสาสมัครอ่าพร้อมนะคะ หนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสาม
สี่เฮ้
หนึ่งสองสามสี่
เฮ้
หนึ่งสองสามสี่
เฮ้
หนึ่งสองสามสี่
เฮ้
หนึ่งสองสาม
เฮ้
หนึ่งสอง สามเฮ้หนึ่งสองสามเฮ้หนึ่งสองสามเฮ้หนึ่งสอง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 เฮ้หนึ่ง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 เฮ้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 
เอาไว้กว่าเดิมนะคะ พร้อมนะคะสองรอบดีไหมคะ เอารอบเดียวรอบเดียวอ่าหนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสามสี่เฮ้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 หนึ่งสองสามเฮ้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 หนึ่งสองเฮ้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 หนึ่งเฮ้เฮ้เฮ้หนึ่งเฮ้หนึ่งเฮ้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 
ไหมคะ อ่า ฟ้าผ่า อ่า ฝนตก ฝนตกฝนตกกันไปเรื่อยๆนะคะตอนนี้ฝนกำลังตกอยู่นะคะเอาไปแอบในพุ่มไม้นะคะ ฝนตกฟ้าผ่า
เรื่องกันสักหน่อยหนึ่งนะครับเนาะก็ก็จะขอเวลาทุกท่านช่วงบ่ายอีกสักประมาณ
เดี๋ยวมันก็จ้าอยู่มันก็จ้า
นางจิตอายุสามสิบสองปี มีบุตรอยู่สองคนก็คือมีลูกสาวอายุสิบสี่ปีและ ลูกชายคนเล็กอายุสิบเอ็ดปีแต่ลูกชายคนเล็ก คือเมียของนายสมเนี่ยได้ปาหนีไปมีครอบครัวใหม่แล้วนะครับ ต่อไป คือนายสมเนี่ยครับเหมือนจะเกิดเป็นมีอาการเป็นโรคความดันและเบาหวาน แล้วก็มีโรครุมเร้าหลายอย่างทำให้แบบขาเนี่ยไม่สามารถที่จะเดินได้